สร้างโอกาสทางการศึกษา สู่การพัฒนาอาชีพ และสร้างสังคมที่ยั่งยืน วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสมีภารกิจในการสร้างโอกาสเข้าถึงการศึกษา และการจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาให้แก่ประชาชนทุกช่วงวัย โดยการจัดการศึกษา การวิจัย การเสริมสร้างการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะอาชีพ และการยกระดับคุณภาพชีวิต ให้ประชาชนวัยแรงงาน ผู้เปราะบาง และผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา สามารถเข้าถึงการศึกษาระดับอุดมศึกษา และการบริการทางวิชาการให้ทั่วถึงทั้งจังหวัด
มีผู้บริหารประกอบด้วยนางสาวอุไรวรรณชินพงศ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส และรองผู้อำนวยการจำนวน สาม คน ได้แก่นางสาธิยาบือซา นายสาครปานจีน และนายทวีบุญชาวเจริญ
วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสมีผู้บริหารและบุคลากร รวมทั้งสิ้น ห้าสิบหก คน แบ่งเป็นข้าราชการจำนวน สิบหก คน พนักงานราชการจำนวน สิบสี่ คน และจ้างเหมาบริการจำนวน ยี่สิบหก คน
โดยมีหน่วยจัดการศึกษาทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวก และประสานงานระหว่างวิทยาลัยกับชุมชนในพื้นที่ให้บริการ ประกอบด้วย หน่วยจัดการศึกษาอำเภอเมือง อยู่ที่อำเภอเมืองนราธิวาส หน่วยจัดการศึกษาอำเภอสุไหงโกลก สำนักงานตั้งอยู่ที่ชั้น สอง อาคารศูนย์อาหารเทศบาลเมืองสุไหงโกลก และหน่วยจัดการศึกษาอำเภอรือเสาะสำนักงานตั้งอยู่ที่โรงเรียนบ้านยะบะอุปการะวิทยา
วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้ดำเนินการเพื่อให้มีสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ดังนี้ อาจารย์ผู้สอนเสนอรายชื่อสิ่งสนับสนุนที่ต้องการ หนังสือสื่อตำราสื่อการเรียนการสอน โสตทัศนูปกรณ์ วัสดุและครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ เพื่อให้เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอนเป็นประจำทุกปีการศึกษา เราเน้นการสร้างโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน สามารถพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ให้เป็นบุคลากรวิชาชีพ ที่มีทักษะตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานในพื้นที่ โดยการออกแบบหลักสูตรอนุปริญญา หลักสูตรประกาศนียบัตร หลักสูตรสัมฤทธิบัตร และหลักสูตรฝึกอบรมที่เน้นสมรรถนะตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน พัฒนาสมรรถนะครูผู้สอน และสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชนและภาคธุรกิจ การวัดและประเมินผลที่เน้นสมรรถนะจริงของผู้เรียน
ผลการดำเนินงาน ผลการเบิกจ่ายและใช้จ่ายงบประมาณ จำแนกตามพันธกิจสี่ด้านประกอบด้วย หนึ่ง ด้านการจัดการศึกษา มีการจัดการศึกษาหลักสูตรอนุปริญญาจำนวน แปด สาขาวิชา
ประกอบด้วยสาขาวิชาการพัฒนาเด็กปฐมวัย สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการจัดการธุรกิจท่องเที่ยวและไมซ์ สาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาการเกษตรและการแปรรูป และสาขาวิชาการจัดการชุมชน
มีการจัดการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรจำนวน สอง หลักสูตร และการจัดอบรมหลักสูตรสัมฤทธิบัตรจำนวน หนึ่ง หลักสูตร
นอกจากนี้เรายังมีการจัดกิจกรรมเสริมสมรรถนะให้กับผู้เรียน เช่นกิจกรรมเสริมสมรรถนะด้านจิตอาสา กิจกรรมเสริมสมรรถนะด้านกีฬา กิจกรรมเสริมสมรรถนะในการรับน้องเป็นต้น
สอง ด้านการบริการวิชาการ มีจัดการอบรมและบริการวิชาการเพื่อเสริมสร้างศักยภาพคนและชุมชน จำแนกเป็นหลักสูตรพัฒนาทักษะอาชีพจำนวน ยี่สิบเก้า หลักสูตร การบริการวิชาการในลักษณะโครงการจำนวน สิบสอง โครงการ สาม ด้านการวิจัย เราได้จัดการพัฒนาสนับสนุนการวิจัย และการนำเสนอผลงานในระดับชาติ สี่ ด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ได้มีการศึกษารวบรวมองค์ความรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการถ่ายทอดองค์ความรู้และสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ
แผนการดำเนินงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในภาพรวม และจำแนกตามพันธกิจ หนึ่ง ด้านการจัดการศึกษามีเป้าหมายที่จะรับนักศึกษาใหม่จำนวน ห้าร้อยสิบ คน การจัดการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรจำนวน สอง หลักสูตร และการจัดอบรมหลักสูตรสัมฤทธิบัตรจำนวน สอง หลักสูตร สอง ด้านการบริการวิชาการ มีเป้าหมายในการจัดหลักสูตรฝึกอบรมพัฒนาอาชีพ และการจัดกิจกรรมในลักษณะโครงการแก่ผู้รับบริการจำนวน สองพันหนึ่งร้อย คน สาม พันธกิจด้านการวิจัย ได้กำหนดแผนใช้งบประมาณของสถาบันวิทยาลัยชุมชน และงบสนับสนุนงานวิจัยจากภายนอกจำนวนไม่น้อยกว่า สาม เรื่อง และการนำเสนอไม่น้อยกว่า สอง ผลงาน สี่ พันธกิจด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ได้กำหนดแผนสำหรับโครงการที่ดำเนินการต่อเนื่องจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สอง เรื่อง ผู้เข้ารับการถ่ายทอดองค์ความรู้จำนวน แปดร้อย คน
ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น หนึ่ง การขับเคลื่อนการพัฒนาภายใต้ฐานข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐ จะต้องมีความเที่ยงตรงของข้อมูล สอง การประสานงานภาครัฐในระดับพื้นที่ ต้องมีการปรับปรุงให้สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน สาม การส่งต่อความช่วยเหลือและการต่อยอดการพัฒนาร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายสามารถพึ่งตนเองและเกิดความยั่งยืน